ไม่เผาผีกันแล้วค่ะ ญาติตัดขาดพระนักเทศน์ดังค่ะ หลวงตาสุด ฉันข้าวไทยแต่ไลฟ์ด่าคนสุรินทร์ค่ะ
យាយខ្មែរសរិនអូយើងមានពូជស្រិនទេយើងស្អប់ណាស់ព្រោះអាពូជស្រិននោះមានបញ្ហាគ្នាក្នុងប្រាសាទតាមឿនធំបាញ់ទៅបាញ់យកកតិចស្រិនមកទៅអ្នកស្រិនងើបអស់យើងសប្បាយចិត្តយើងអត់ចូលចិត្តចូលនិស័យព្រោះអាពូជស្រិនទេ
នៅនៅស្រុកសរិនឬจังหวัดสุรินทร์សូមตัดขาดពីលោកតាស៊ូចពីបងពីប្អូនប៉ុណ្ណេះតទៅប៉ុណ្ណេះហើយตัดដាច់ហើយ
หลวงตาสุดนะคะหรือพระมหานรินทร ปสนโนค่ะ พระชื่อดังนะคะ ซึ่งโดนญาติเนี่ยกรวดน้ำคว่ำขันค่ะ หลังจากกล่าวพาดพิงชาวสุรินทร์เป็นภาษาเขมรนะคะ แล้วก็สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในสังคมค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ เกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหลวงตาสุดหรือพระมหานรินทรค่ะ เป็นพระนักเทศน์ชื่อดังนะคะ จากอีสานใต้ค่ะ ท่านเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หลังจากที่มีการไลฟ์สดนะคะ ระหว่างการแสดงธรรมช่วงหนึ่งเนี่ย บางช่วงบางตอนนะคะ มีการกล่าวเป็นภาษาเขมรค่ะ ซึ่งแปลออกมาเนี่ย เนื้อหานะคะ ปรากฏว่าเป็นข้อความที่ค่อนข้างจะก้าวร้าว แล้วก็พาดพิงถึงชาวสุรินทร์อย่างรุนแรงค่ะ มีใจความสรุปรวมนะคะ บอกว่าตนเองเนี่ยไม่ใช่คนสุรินทร์นะ มีความเกลียดชังคนสุรินทร์ โดยเฉพาะพวกที่มีปัญหาอยู่ตรงปราสาทตาเมือนธมพร้อมทั้งมีการยั่วยุค่ะ ปลุกปั่นให้ชาวกัมพูชาเนี่ยยิงชาวสุรินทร์ซะเสียให้หมดนะคะ
យាយខ្មែរសរិនអូយើងមានពូជស្រិនទេយើងស្អប់ណាស់ព្រោះអាពូជស្រិននោះមានបញ្ហាគ្នាក្នុងប្រាសាទតាមឿនធំបាញ់ទៅបាញ់យកកតិចស្រិនមកទៅអ្នកស្រិនងើបអស់យើងសប្បាយចិត្តយើងអត់ចូលចិត្តចូលនិស័យព្រោះអាពូជស្រិនទេយើងយកផងទេព្រោះអាពូជស្រិននោះងើបអស់ក៏ទៅជាយើងមានអ្នកស្រិនអ្នកណាខំមានរឿងស្រិនមកតែយើងប្លុកចោលយើងមិនចូលចិត្តផងទេអត់មានចិត្តស្នេហាផងអាពូជស្រិនទេតែមកនេះបុរីរ៉ាំណាអូខ្មែរមកច្រើនលក្ខណៈឈ្មោះអុយតែឈ្មោះអុយទៀមដេញរឿងទេ
ซึ่งหลวงตานะคะต้องบอกว่าท่านพูดไทยได้เพราะว่าก็มีสัญชาติไทยด้วยนะคะ ในโลกโซเชียลเนี่ยออกมาเล่าให้ฟังนะคะว่าท่านถือสัญชาติไทยนะ คนสุรินทร์หลายคนเนี่ยพอได้ฟัง ก็ถึงกับขับไล่เลยค่ะ บอกว่าอย่าได้มาเหยียบสุรินทร์อีกนะ จากนั้นนะคะตอนช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยมีทักทายนะคะ บอกว่าโอ้โห คนเขมรเนี่ยมาดูไลฟ์กันเยอะแยะเลยนะ แล้วก็พูดถึงข่าวคราวของตนเองนะคะ ที่มีปัญหาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยในหลายๆอำเภอเลยนะคะ ที่ฝั่งไทยพูดเป็นภาษาไทยเลยค่ะ คราวนี้ไปฟังคลิปกันค่ะ
โอ้ ประโคนชัยอันดับหนึ่งเลย ปัญหาเรื่องหลวงตามันจะดังมาจากประโคนชัยพระพลายชัยกระสังเมืองบุรีรัมย์ห้วยราช มีมาทุกอาทิตย์ มีมาทุกอาทิตย์ ปีที่แล้วเนี่ยหลวงตาอยู่อเมริกา เขาก็แคปมาให้ดูหลวงตาซุยถูกไล่ลงจากธรรมะที่ประโคนชัยเออ กูก็อยู่ของกูที่อเมริกาแต่โดนไล่ลงที่นั่น อ๋อ อ่านภาษาเขมร
ตอนนี้นะคะคำพูดดังกล่าวของหลวงตาซุดเนี่ยก็ถูกมองค่ะว่าเป็นการยุยงปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์นะคะแล้วก็ลุกลามไปจนถึงระดับประเทศด้วยซึ่งไม่เหมาะสมอย่างยิ่งค่ะโดยเฉพาะได้ออกมาจากปากของพระภิกษุนะซึ่งจริงๆแล้วก็สมควรที่จะต้องเป็นคำสอนคำส่งเสริมคุณธรรมให้กับสังคมอ้าวทำไมมาพูดแบบนี้นะคะจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะผู้ที่รับชมไลฟ์สดนะคะก็แคปหน้าจอนะคะแล้วก็เอาไปเผยแพร่ต่อในโซเชียลมีเดียนะคะไม่ได้แค่แคปอย่างเดียวคุณผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยต้นทางเนี่ยลบคลิปนี้ออกไปแล้วนะคะแต่ว่าคลิปนี้ก็ยังอยู่นะคะก็มีคนก๊อปปี้ไปนะคะและเผยแพร่กระจายอย่างรวดเร็วกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในหมู่ชาวสุรินทร์แล้วก็ประชาชนทั่วไปค่ะยิ่งไปกว่านั้นมีผู้พบนะคะว่าที่เพจของหลวงตาเองนะก็มีการบริจาคเสบียงค่ะให้กับทหารกัมพูชาซึ่งประจำการอยู่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะทีนี้ภาพดังกล่าวนี้ล่ะค่ะเนี่ยมีทั้งภาพทั้งคลิปนะคุณผู้ชม ออกไปเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าคนไทยเนี่ยไม่พอใจค่ะพอประชาชนได้รับรู้ข่าวสารนี้ก็ตั้งคำถามค่ะถึงเจตนาแล้วก็จุดยืนของท่านเนี่ยในการดำรงสมณเพศด้วยมีการจี้ให้ตรวจสอบด้วยนะคะด้านชาวบ้านเนี่ยเผยนะคะว่าท่านมีพฤติกรรมแปลกๆนะกฐินพระป่าเนี่ยมักจะไปหาคนทำบุญในฝั่งกัมพูชาแล้วก็ไม่ค่อยจำวัดด้วยเพราะว่าไปอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่ล่าสุดค่ะที่เพจสุรินทร์ ร้อยแปด ดอท คอม นะก็โพสต์ข้อความค่ะระบุนะคะว่าตอนนี้ญาติพี่น้องของหลวงตาซุดเนี่ยทางบ้านตะแบกโคกลาวจังหวัดสุรินทร์นะเขาทำพิธีแซนปนายะขอตัดขาดจากการเป็นญาติของหลวงตาซุดค่ะเพื่อตอบโต้จากกรณีดังกล่าวด้วย
คงยืงได้เคยเมียนสายเลือดนงลูกตะซุยหรือลูกตะเพย
ยืด
จึงคืนก็ตามโอนเนีย
และยืดทรงปนัด
ลูกนี้จะเนรคุณแผ่นใด
เป็นได
เวียตนคังแม่
ยืดทรงปนัด
เนียงในนามฐานะที่เคยเกิดบางโอนสายเลือดเดียวกัน นงโนสระสเรนหรือจังหวัดสุรินทร์ทรงตัดขาดពីលោកតាស៊ួយពីបងពីអូនប៉ុណ្ណេះ តទៅប៉ុណ្ណេះហើយตัดដាច់ហើយเด้อបងប្អូនกรวดน้ำความขันเลยไปกรวดน้ำ
แล้วอีกกรณีหนึ่งยังไม่จบคุณผู้ชม มีอีกคนนึงนะคะออกมาพูดเลยบอกว่าเสียใจมากนะคะนี่คือนายชื่นเอ็นมากนะคะอายุ เจ็ดสิบสาม ปีค่ะเขาเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะเป็นคนบ้านเดียวกับหลวงตาเนี่ยแหละเป็นคนบริจาคเงินซื้อที่ดินให้กับวัดป่าโคกครึนะคะจำนวน สิบ ไร่ค่ะออกมาระบุเลยหลังจากทราบข่าวนะคะการไลฟ์สดของหลวงตาเนี่ยบอกว่าฟังคลิปแล้วแล้วมีความรู้สึกเสียใจที่หลวงตาเนี่ยพูดเหมือนกับไม่มีน้ำใจหรือไม่เป็นกำลังใจให้กับคนไทยที่กำลังมีปัญหาอยู่ชายแดนตอนนี้เลยส่วนตัวเนี่ยอยากจะให้หลวงตาสุดออกมาขอโทษชาวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์รวมถึงคนไทยทั้งประเทศด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติส่วนพระที่จำวัดอยู่นะคะพระลูกวัดนั่นแหละคุณผู้ชมพระลูกวัดที่อยู่วัดป่าโคกครึเนี่ยนะคะจำนวนหนึ่งรูปนะคะตอนนี้เนี่ยญาติพี่น้องของพระท่านเนี่ยก็มารับตัวไปจำวัดที่อื่นแล้วนะคะเนื่องจากว่ามีความวิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนั่นเองค่ะและเพื่อให้รู้จักหลวงตาท่านมากขึ้นนะคะเรามีคลิปนะคะสมัยที่หลวงตาไปเทศนะไปฟังธรรมะง่ายๆสบายๆจากหลวงตาสุดกันค่ะเพื่อจะได้รู้ว่าท่านเป็นคนยังไง
ใครเห็นเงินไม่ชอบในโลกนี้มีใครรังเกียจเงินบ้าง ไม่มี ทุกคนอยากได้เงินทั้งนั้น เหมือนกับหลวงตามาวันนี้ถ้าไม่เงินก็ไม่มา เพราะว่าหลวงตานี่นิมนต์ง่ายเป็นพระที่ใจง่าย นิมนต์ทางโทรศัพท์ก็มา ง่าย ง่ายจริงๆถวายมากก็มาบ่อยถวายน้อยครั้งเดียวแคนเซิล